เห็นน้อง เลขหน้าอ้ายน้องบ่
ครับ
แม่น65แม่นบ่
ครับ
ผมว่างวดนี้ต้องมาอ้ายน้อง
เลขพี่เลขน้อง
แม่น
มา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  เอาแล้วไปทางอื่นอยู่แม่
อ่ะก็สวัสดีนะครับคุณผู้ชม Khon Surin TV นะครับ วันนี้ผมเดินทางมาที่ วัดป่ามาเพื่อจะมาขอโชคขอลาภเนาะกับคนภูสิงห์ขอตัวเลขเด็ดๆในช่วงโค้งสุดท้ายนะครับ ถือว่ามาตามความฝัน ก็คือศาลานี่นะครับคุณผู้ชมเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว แต่ก่อนนี่สิเป็น หญ้าคาเป็นเพิงธรรมดานะครับ แต่ว่ามาเที่ยวนี้เพิ่นเฮ็ดเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ได้รับเงินจาก FC นี่แหละมาซอยๆกันเฮ็ดนะครับผม เดี๋ยวงวดนี้คนภูสิงห์สิได้เลขตัวใด เดี๋ยวเฮามาติดตามรับชมกันนะครับผม ใครเข้ามาแล้วเด้อฝากกันกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ผมนำแน่นะครับ นี่
ช่วยกันนะครับจน
พระ
ศาลานะครับแม่
หาพระองค์นะครับสร้างเสร็จแล้วศาลานี่
นะครับ
มุงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
จะไล่คิวนะครับ
ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อพิมพ์สาธุสาธุใครพิมพ์ขอให้มีโชคมีลาภนะครับ ขอให้ถือหวยรวยเบอร์ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บคิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับคิดเงินก็ให้เพิ่นได้เงินคิดทองได้ทองเนาะมื้อนี้เฮามาที่ บนภูเขาเลยนะครับ
เฮ็ดนะครับแล้วก็มาเฮ็ดเนาะ ครับก็เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าคนภูสิงห์บอกว่าอยาก้ต่อ
โอ ผมเห็นหมดครับผม
นะครับมาข้างหน้าอีกเนาะ
หมดมันอพยพไปไสนี่มันอพยพขึ้นไปตรงพระพุทธรูปครับ
เล่าว่าคนสิงห์นี่
นี่
เลขที่เขาบอกวันนี้ถ้าเขาก็คือสิได้เฮ็ดอยู่ดอก
ห
<laughs> เนาะ
มดครับ
นะครับคุณผู้ชม
นี่ครับเดี๋ยว
นะครับนี่นะครับก็
ตามรอยหมดไปสิไปใส่นี่
ต้องขอบคุณหลายๆเด้อนะครับท่านผู้ชมนะครับที่
นี่
มีจิตศรัทธาเนาะนะครับได้ร่วมด้วยช่วยกันจน
นี่ครับผม ขึ้นนี่เลยนี่ขึ้นบนพระพุทธรูป
สำเร็จไป นะครับ
นี่
ยังก็ นะครับพระพุทธรูปก็บริตากแดด
หมดครับ
นะครับ เป็นยังล่ะคนสุรินทร์
นี่หมดอพยพขึ้นไปบนพระพุทธรูป
หมด
นี่ อพยพขึ้นมาทั้งบนเลยครับนี่ อ่ะเดี๋ยวเราไปหาคนภูสิงห์กันครับผมไปกันเลย
หมดตัวหน่อยหน่อย 2554
พศ
2554โอ้พระ
2554โอ้คนเขียนก็เขียนงามๆเนาะ
เป็นโล่งๆเลย
554
เพิ่นมาเฮ็ดทีหลัง
ครับ
มาเฮ็ดราคาของทีหลัง
ครับผมสวัสดีครับคนภูสิงห์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับ คลิปแรกฝันแรกของคุณภูสิงห์
ครับ
ที่ฝันก็คือได้ตัวเลขไปแล้วเนาะ
ครับ
นะครับมื้อนี้เฮาก็สิมาตามอาจจะเป็นโค้งสุดท้ายหรือบ่ก็ต้องรอตามต่อไปนะคนสุรินทร์
ครับ
ซึ่งตัวเลขนะครับที่คลิปก่อนหน้านี้เนาะนะครับ คนภูสิงห์นะครับ
อืม
ฝันนะครับคือตัวเลขนี้นะครับท่านผู้ชม เป็นเลข683ตัดเลนก็คือ 68 83 63ดิ
ครับ
มันออกไปแล้วว่าซั่น
63ออกไปแล้วเลยบ่ตัด
เออเลยบ่ตัดให้
อ๋อ
668นี่ก็ให้ระวัง6 กับ 9มันอาจจะเป็น68
ครับ ครับ
98ไปจังซี่เนาะ
ครับ ครับ
หลายคนก็สิมาเห็นเพิ่งจะเห็นคลิป
ครับ
ก็สิสงสัยเด้
ครับ
ว่าคลิปตัวนี้เลขตัวนี้เพิ่นได้มาจังไดเนาะ
ครับ
นะครับขออนุญาตคนผู้เสียงใดเอาเว้าให้ FC เพิ่น ฟังนำแหน่ฟังใหม่แหน่ครับ
ผมฝันว่า ผมได้เลข83นี่สิไปซื้อเลข
อืม
ก็เลยอยากได้เลข3โต้เลยถามน้องชายว่า อ้ายได้เลขมาแล้ว83นี่หลักร้อยมันคือเลขอิหยังสิเอาใส่
อืม
ครับ
ครับ
เอาเลข6ใส่ติล่ะเพิ่นว่า
อื
ครับ
อืม
ม
ผมก็เลยสิย่างไปซื้อเลขคนซื้อเลขก็หลายหลายอยู่ข้างทาง
ครับ
ครับ
ไปซื้อเลข
ครับ
บัดนาฬิกาบัดปลุกก่อนสิไปกรีดยางครับเลยตื่นครับ
อ๋อก็อันนี้คือที่มาของเลข683เนาะนะครับอ้าวเป็นจังไดสุนี่
สุดนี้ก็ ฝันว่าได้เลขอีกคือเก่า
ได้เลขอีกคือเก่า
ครับแต่อันนี้ไปซื้อลอตเตอรี่เลย ซื้อลอตเตอรี่มากับแม่ค้าแม่ค้าเพิ่นก็ขายของหลายแรงขายลอตเตอรี่น่ะมีแต่แม่ค้าเลยแต่บ่เห็นหน้าเลย
อืม ครับ
มีแต่อายุก็ประมาณกลางคนนี่
ครับ
กลางคนถึงเกือบๆเฒ่านี่ล่ะ
ครับ
อืม
ซื้อลอตเตอรี่แล้ว บัดเลขออกบัด
อืม
เขาประกาศรางวัล
ครับ
อืม
แต่ผมจำบ่ได้หรอกแต่ในความฝันน่ะจำได้อยู่แต่ตื่นมามันจำบ่ได้นะว่าเลข6ตัวมันอิหยัง
ครับ
โอ้สิเอา6ตัวเลยอะนะ
เจ้าของถือลอตเตอรี่มาเนาะเขาประกาศรางวัลอยู่
ครับ
เขาประกาศแล้วอุ้ยเจ้าของว่านี่ คันเลข6กลายเป็นเลข9นี่ข้อยได้รางวัลที่1เด้นี่เลยว่าจั่งซี้นะ
โอ
อืม
เว้านำแม่ค้านะ
้ ครับ
ครับ บัดนี้ก็ เจ้าของ ย่างไปไสดอกไปเห็นน้องชาย
น้องชายผู้ที่
ก็เลย ครับนี่ล่ะ ก็เลยถามเพิ่นเอ๊ะ เฮ้ยอ้ายจำบ่ได้เหรอเลขมันออกอิหยังนะ โอ้เลขมันออก587เพิ่นว่า
อ้าว
เลขมันออก587โอ้587บ่ส่ำนั้นล่ะครับตื่นเลย ครับ
อืม
ไอ้ ตอนที่ได้เลขสิไปซื้อลอตเตอรี่นี่ได้มาได้เลขตัวใดมา
บ่ได้เลขมาแต่ไสก็คือว่าผมได้ลอตเตอรี่มาแล้วเดะ
ครับ
ครับในความฝันน่ะ
ไปซื้อลอตเตอรี่ได้มาแล้ว
แม่นบัดนี้เขาก็ประกาศรางวัลมา6ตัว แต่ที่ประกาศมานี่ก็คือได้ยินอยู่ได้ยินฮอด2ตัวเลย
ครับ
ครับ
ตัวใด
2ตัวนี่คือ26ล่าง
26
26เพิ่นว่าจั่งซี้ บน587ครับ
ได้ฟังหรือว่า ได้ฟังเขาประกาศรางวัลแม่นบ่
ครับประกาศรางวัลครับ
587นี่เป็นเลขท้ายรางวัลที่1
ครับ แม่น แต่ว่าอั่นโต้ที่4นั่น ของผมมันเป็นเลข6แต่ว่าในประกาศรางวัลเป็นเลข9เพิ่นว่าจั่งซี้โอ้ยผมโอ้เสียดายเด้คันว่าอั่นเลข6กลายเป็นเลข9นี่ข้อยได้รางวัลที่1เด้ในความฝันน่ะว่าจั่งซี้นะ
ถ้าเลข4ตัวนี่
อืม
ในประกาศนั่นคือเป็นเลขเก้า
ครับ แต่ว่าของเจ้าของเป็นเลขหก
เป็นเลขหก
ครับ
ฉะนั้นมันก็จะเป็น 9587
แม่น
เลขสี่ตัวเลย
ครับ
9587
ครับ
เพราะว่าในความฝันนั่นคนภูสิงห์บอกว่าซื้อลอตเตอรี่ของเพิ่นนี่ คือในเลขในลอตเตอรี่คือเลขหก
ครับ
แต่ว่าเลขที่มันออกนี่คือเก้า
แม่น
โอ้
ครับ แต่ว่าอีกสองตัวนั้นในประกาศนั้นมันจำอยู่ พอตื่นมามันจำบ่ได้ จำได้แค่ส่ำนี้
จำได้แค่สี่ตัว
ครับ แต่เดียวที่จำได้เลขข้างหลัง บัดนี้ผมก็ว่าเด้อ จากฝันมาแล้วเนาะ มาคำนวณเบิ่ง
ครับ
ก็คือจั่งคลิปก่อนๆ พุ้นน่ะ งวดที่แล้วแล้วกันเนาะ ผมก็ฝันเห็นน้องแม่นบ่
ครับ
เลขมาอ้ายน้องแม่นบ่
ครับ
แม่น 65 แม่นบ่
ครับ
ผมว่างวดนี้ต้องมาอ้ายน้องอีกเลข
เลขพี่เลขน้อง
แม่น 100% เลยผมว่า แล้วก็เลขที่ผมเห็นเนี่ยคือ 8778 ก็อ้ายน้องเด้ แม่นบ่ล่ะ นั่นนะครับพี่น้อง ครับผม
เพราะว่าตอนที่ได้ 683 ก็ได้ไปถามน้อง
ครับ
เกี่ยวกับน้อง น้องชายอีก
แม่น เกี่ยวกับน้อง
มาฝันเที่ยวนี้ก็ยังได้ถามน้องอีกว่า
แม่น
เลขมันออกหยังฮะ
นั่น
แม่นบ่
ครับ ก็เป็นอ้ายน้องคือเก่าเลยครับ
สรุปแล้วเลขคลิปก่อนกับเลขตัวนี้ เปลี่ยนกันหมดเลย
ครับ เปลี่ยนกันหมด
สิเอาเลขสี่ตัวนำบ่ หรือจังได
เอาแค่สามพอละ
เอาแค่สาม
เอาสามตัว
มันเป็นเลขไทย บ่แม่นเลขลาว
587 แม่นบ่
ครับ 587 ก็ระวังบนล่างเลยเด้อ
อันนี้คือเที่ยวคลิปที่ อันนี้คือคลิปที่แล้วบ่ว่าที่
แม่นแม่น
เดี๋ยวโซ่อีกหน่อยหนึ่งซะนะ อ่ะ โซ่อีกหน่อยหนึ่ง ตัวนี้คือคลิปที่แล้วเนาะ
คลิปก่อน คลิปก่อน ไอ้หาตัวเดียวนั่นเขียนมาแล้วได้
อ๋อ
คนสุรินทร์หยาดไปก่อน
เออ
ไอ้นี่คือคลิปแรก
คลิปแรก
ที่ฝันที่เพิ่นเว้าสู่ฟังนั่นแหละ
ครับ ครับ
ว่าเพิ่นได้เลข 83 ว่าอยากได้สามตัวก็เลยถามน้องชายว่าสิเอาเลขตัวใดใส่ น้องชายเพิ่นว่าเอาเลข 6
ครับ
นะครับ มันก็เลยได้ 683
683
มางวดนี้คือฝัน ผมสิบ่เขียนตัวใหม่
ครับ
เพราะว่ามันสิหลายใบ
ครับ
ก็สิเขียนความฝันในมื้อนี้ใส่ในกระดาษตัวเดียวกันนี่แหละ
ครับ ใส่ตัวนี้หาขึ้นมาแล้ว
แม่น หามันขึ้นมาแล้ว แต่ว่าคนสุรินทร์หยาดก่อน
<laughs> อ่ะ เดี๋ยวสิได้เขียนต่อมาเทื่อนี้
มันจะได้เขียนต่อ 587
587 อ๋อ
แล้วก็สองตัวนี่คือ 26
ครับ
ครับ
เมื่อกี้มันออก 63 มันสิลดมาแต้มหนึ่งเป็น 26 บ่ อันนี้ก็บ่ฮู้เลยเนาะ
ครับ
นะครับ แต่ถ้ามันเป็นสี่
เอาชัดๆ อีกเนี่ย
สี่ตัวนี่มันเป็นเก้าเด้ คนสุรินทร์
ครับ
แม่นบ่
958จังซี่บ่
9587 ที่เพิ่นจำได้อะ
9587 อ๋อ
แต่ว่าเพิ่นอยากให้เอา
ตัดออกตัวหนึ่ง
ตัดออกตัวหนึ่ง
อ๋อ บ่เป็นหยัง ตัดก็ตัด
เขียนให้เพิ่นใน 87 เดี๋ยวเพิ่นหลงตัดหลงหยังอีก
87 บ่
ครับ
เอาหม่องนี้ซะเนาะ
ครับ ต่อกัน
คือสิมัก 87 หลาย
ผมมัก 87 หลาย
เลขพี่ เลขพี่น้อง
ครับ
โอ้ คนสุรินทร์ขออนุญาตเถาะ เอาหม่องนี้หน่อยๆ ซะ
ตัวน้อย
ตัว 9587 เลขสี่ตัว เพื่อผู้ใดสิเอาไปลงทุนในเลขลาว
เอาเพิ่มอีกให้อีกแน่ นี่ ตัวมักนี่ เติมสีแน่ เติมสี
อ๋อ
โอ้
เติมสีให้มันชัดๆ เนี่ย
มันบ่ได้เขียนตัวใหญ่เนาะ มาแบบฟ้าวๆ เด้มื้อนี้
ครับ
เพราะว่าสิไปทางอื่นต่อ
ครับ มีงานไปทางอื่นอีก
ผมบ่มีดอก
<laughs>
เอานะครับ โชว์ให้เบิ่ง
ครับ
ครับ
คนภูสิงห์มักตัวใดก็เคาะตัวนั้นเด้อ
นี่พี่น้อง
ใส่
87
87 โอ้
ระวังบนล่างเด้อพี่น้อง
ระวัง
มักบน ระวังบนล่างเลย ตัวนี้
ไอ้นี่เป็นตัวเลขสองคลิปนะครับ คลิปแรกก็คือ 683 แล้วก็มาคลิปล่าสุดก็คือ 587 แล้วก็ 26
ครับ 26 ครับ
นะครับ แล้วก็เลขสี่โตวนี่ 5987 เพื่อท่านผู้ชมอาจสิมักลองเอาไปตัดเล่นเบิ่งเนาะ
ครับ
นะครับ กะบ่แน่เด้ คนภูสิงห์เป็นคนที่ฝันแล้วก็ได้สามตัว แม่นๆ
เข้าสามตัวบ่อยๆ อยู่ บ่อยอยู่
งวดนี้ก็ขอให้เป็นแนวทางที่เฮาสิได้เฮ็ดศาลาให้มันแล้วเนาะ
ครับ
คนภูสิงห์เนาะ
ครับ
ลาด
โอ้ย นั่นที่ละผมลืมเลย
ลาดปูน ลาดปูน
มีคุณสุนิสา นามสกุลอิหยังดอก ผมจำบ่ได้เพิ่นว่าฝากคนภูสิงห์มานะครับ
ครับ
ทำบุญนำแน่ เท่าใดละ 500 เออ เนาะ นะครับ นะครับ ผมเอามาเป็นสื่อกลางมอบให้แล้วเด้อ เพิ่นว่า ครับ ร่วมสร้างนำแน่
ร่วมสร้าง
ครับ เอา
ขอให้
หลังคาก็ได้แล้วล่ะ เหลือแต่ลาดเทพื้น
เอา ให้หยังให้พร FC เพิ่นแน่ ร่วมด้วยช่วยกันสร้างศาลาจนแล้ว
ครับผม สาธุ
ครับ
อันผู้ใดที่ได้เฮ็ดได้สร้างก็งวดนี้ ขอให้ได้หลายว่าซั่น
ครับผม
ขอให้เข้าเด้อเลข
ครับผม
ให้ FC ได้
ครับผม
ครับผม
สิได้ซอยกันสร้างต่อไปเนาะ
สร้างต่อไป เพราะว่ามันก็ยังบ่ทันแล้วดี ผมก็อยากต่อเติมให้มันแล้ว ครับ แล้วก็เทพื้นครับผม
ครับผม ครับผมทั้งสองช่องนะครับ Khon Surin TV และก็พ่อใหญ่ที
ครับ
มื้อนี้ขอบคุณคนภูสิงห์
ครับ
ที่มาได้เว้าความฝันแบ่งปันตัวเลขเนาะ
ครับ
ก็ขอให้ตัวเลขนี้ขอให้พี่น้องได้รางวัลใหญ่ๆ นะครับ ในงวดวันที่ 1 กันยา
ครับ
ขอบคุณคุณภูสิงห์ครับผมครับ
ขอบคุณครับ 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 แล้วก็กดติดตาม ที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆ เลยครับ